สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงาน ระบบตรวจสอบจำนวนคนเข้างานในสถานที่จัดงานค่ะ สมาชิกภายในกลุ่มนะคะ นางสาวชลาสินพรหมทรัพย์ทำหน้าที่ต่อวงจร นางสาวปียวรรณขวัญบัวทำหน้าที่ออกแบบหน้าแสดงผล นางสาวปิรดาอินทรโชติทำหน้าที่ต่อวงจร นางสาวภลิตพรเชื้อสละขูทำหน้าที่ต่อวงจร และนางสาวเนตรชนกอินทชัยทำหน้าที่ Unity ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในโปรเจกต์นะคะ มีเซนเซอร์ อี สิบแปด ดี แปดศูนย์ เอ็น เค ค่ะ ไอ อาร์ Sensor สอง Breadboard สาม สายไฟ สี่ กล่อง เอฟ บี สามสิบ ห้า จอ แอล ซี ดี หก Arduino ค่ะ อุปกรณ์ของเราจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุสองตัวด้วยกัน จะแบ่งเป็นฝั่ง in และฝั่ง out ค่ะ หลักการคือ ถ้ามีคนเดินจากฝั่ง in ไปฝั่ง out เราจะนับให้ in เป็นหนึ่ง แต่ถ้ามีคนเดินจากฝั่ง out ไปฝั่ง in เราจะนับให้ out เป็นหนึ่งค่ะ หลักการก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ วิธีการใช้งานระบบตรวจสอบจำนวนคนเข้างานในสถานที่จัดงาน เมื่อมีคนเดินผ่านเซ็นเซอร์ฝั่ง out ไปฝั่ง in ตัวเลขฝั่ง out ก็จะขยับขึ้นตามจำนวนคนที่เดินผ่าน และเมื่อมีคนเดินผ่านเซ็นเซอร์ฝั่ง in ไปฝั่ง out ตัวเลขฝั่ง in ก็จะขยับขึ้นตามจำนวนคนที่เดินผ่านเช่นกัน เมื่อกดปุ่ม Restart ตัวเลขทั้งสองจะถูกรีเซ็ตเป็นศูนย์